สวัสดีครับนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูกิตอีกครั้งนะครับกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับก็ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ทบทวนนะครับถึงบทที่3นะครับก็จะเป็นบทที่จะสอบในปลายภาคนะครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวครูกิตเนี่ยจะมาพูดถึงสาระสำคัญแล้วก็จะมาย้ำมาเตือนพวกเรานะครับ แล้วก็จะมาทบทวนไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะว่าใกล้สอบแล้วนะครับพร้อมแล้วก็ไปเชิญรับชมรับฟังกันเลยครับ ทบทวนจากครั้งที่แล้วนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยเรา เรียนมาถึงการปั้นแบบอะไรครับแบบลอยตัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ขอทวนขอย้ำนะครับการปั้นแบบลอยตัวนะครับการปั้นก่อนอื่นเลยการปั้นมี3แบบมีนูนอะไรครับนูนต่ำนูนสูงแล้วก็การปั้นแบบลอยตัวนะครับ การปั้นแบบลอยตัวเนี่ยเป็นการปั้นที่สามารถมองเห็นได้ทุกด้านโดยรอบนะครับย้ำนะครับ มองเห็นได้ทุกด้านโดยรอบปกติเนี่ย จะมีฐานอยู่เพื่อให้ตั้งกับพื้นได้พบเห็นมากในการสร้างอนุสาวรีย์รูปปั้นนะครับ รูปปั้นต่างๆถ้าพวกเราดูดีๆตามบ้านนะครับหรือโรงเรียนเนี่ยก็จะมีรูปปั้นนะครับแบบลอยตัวนะครับ คือการปั้นนะครับแบบลอยตัวเนี่ยก็จะมีลักษณะ นะครับมีทั้งขนาดเท่าของจริงและใหญ่กว่าของจริงนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยจะต้องยึดนะครับถือความเหมือนนะครับต้นแบบให้มากที่สุดเช่น นะครับพระพุทธรูปพระบรมรูปทรงม้านะครับรูปปั้น นะครับเหมือนศาสตราจารย์ต่างๆนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูต่อครับ นี่จากครั้งที่แล้วนะครับ การปั้นแบบลอยตัวหมายถึงการปั้นที่มองเห็นรอบด้านนะครับมองเห็นรอบด้านมีฐานตั้งอยู่กับพื้นนะครับแบ่งออกเป็น2แบบด้วยกันคือแบบมีโครงและแบบไม่มีโครงเห็นในรูปไหมครับ การปั้นแบบมีโครงเนี่ยจะเป็นใช้ลวดนะครับดัดโครงและนะครับพันด้วยเศษผ้าเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นตัวยึดเกาะกับดินนะครับเหมาะกับปั้นรูปคนนะครับหรือสัตว์ที่มีแขนขายืดออกมานะครับดังตัวอย่างเห็นไหมครับ เหมือนจริงเลยเห็นไหม ดูต่อครับ อันนี้ก็เป็นการปั้นแบบไม่มีโครงนะครับปั้นแบบลอยตัวแบบไม่มีโครงเป็นการปั้นรูปต่างๆนะครับ รูปต่างๆทั่วไปที่ต้องใช้นะครับ ที่อะไรที่ไม่ต้องใช้โครงเลยคราวนี้มี2แบบ นะครับอันนี้คือแบบไม่มีโครงนะที่เราปั้นตอนเด็กๆเห็นไหมเราอยากปั้นอะไรตัวการ์ตูนเราชอบอะไรนะครับที่ฮิตกันตอนนี้ก็สามารถปั้นได้เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นผลงานการปั้นลอยตัวแบบไม่มีโครงนะครับ นี่เห็นไหม สามารถนำไปปั้นได้ถ้าบ้านใครมีดินน้ำมันมีดินเหนียวนะครับตามบ้านสามารถเอามาปั้นนะครับ ย้ำอีกอย่างหนึ่งดินน้ำมันเป็นไงครับโดนแดดเป็นไงละลายนะครับ แต่ดินเหนียวโดนแดดมันจะแข็งตัวเห็นไหมครับ แล้วก็ถ้าดินน้ำมันโดนน้ำเป็นไงครับก็จะเป็นไงแข็งนะครับ ดินเหนียวอีกอย่างหนึ่งดินเหนียวเนี่ยเวลาโดนนะโดน เวลาเก็บรักษาเนี่ยเขาให้เก็บรักษาไว้อยู่กับน้ำชุ่มๆนะมันก็ทำให้นะครับให้ดินเนี่ยสามารถปั้นได้นะครับ โอเคครับ ก็ยังอยู่ในบทที่3นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันเดี๋ยวไปดูนะครับ วันนี้น่าจะถูกใจเด็กๆนะครับ เป็นตัวอย่างการปั้นรูปผลไม้นะครับ ปั้นดินเหนียวหรือดินน้ำมันนะครับเป็นก้อนกลมนะครับ แล้วเป็นไงครับ ใช้มือนะครับจัดแต่งรูปทรงนะครับให้เหมือนนะครับสิ่งที่ร่างไว้บนกระดาษเห็นไหมครับหรือตามที่เราคิดไว้ในใจนะครับเช่น ปั้นเป็นผลไม้ต่างๆเสร็จแล้วเนี่ยนำมาจัดวางบนกระดาษดูตามรูปเห็นไหม เห็นไหมสวยงามเห็นไหมครับ คือผลไม้เนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่าผลไม้ชนิดนี้เป็นสีอะไรนะเราก็สามารถเลือกสีเนี่ยมาปั้น นะครับให้เหมือนผลไม้ตามต้องการเลยให้สวยงาม มองแล้วเหมือนของจริงน่ากินได้นะครับ น่ากิน <laughs> ไปดูต่อนะครับ นี่ มีตัวอย่างการปั้นมาให้พวกเราดูด้วย ครับ ครั้งที่แล้วนะครับครูก็เคยปั้นให้พวกเราดูจำได้ไหมแบบลอยตัวนะครับ คือพวกเราเนี่ยสามารถเอาไปปั้นได้แบบง่ายๆเห็นไหมครับ วิธีที่1เนี่ยอันนี้เป็นรูปอะไรเป็นรูปข้าวโพดแน่นอนข้าวโพดนะครับมีฝักข้าวโพด นะครับก็จะเป็นไง นะครับใบก็จะเป็นสีเขียวข้างในก็จะเป็นอะไรครับ เป็น ข้าวโพดนะครับใช้สีเหลืองนะครับขั้นตอนแรกเลยคือ คลึงดินน้ำมันให้เป็นเส้นยาวๆนะครับคลึงดินน้ำมันให้เป็นเส้นยาวๆแล้วขั้นตอนที่2นะครับ นำทำตัวข้าวโพดนะครับทำฝักสีเขียวแล้วมาพัน เสร็จก็จะเป็นรูปอย่างรูปที่3เห็นไหมครับ คราวนี้จะทำไงให้เหมือนจริงอีก ใช้อะไรครับวัสดุง่ายๆใช้ดินสอหรือใช้ไม้บรรทัดเนี่ยขูดนะครับให้เป็นเม็ดข้าวโพด ผลนี้ออกมาเป็นไงครับเหมือนเลยครับเหมือนจริงเลย สวยงามเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือวิธีปั้นข้าวโพดแบบง่ายๆนะครับไปลองทำกันได้นะครับ คราวนี้เรามาดู วิธีการปั้นแฮมเบอร์เกอร์โอ้โห เห็นแล้วหิวเลยนะครับ ก็คือมีอยู่9ขั้นตอนด้วยกันนะครับง่ายๆนะครับ วิธีแรกเลย ปั้นอะไรครับ ปั้นขนมปังนะครับปั้น พื้นรองขึ้นมาเห็นไหมครับ วิธีที่2ปั้นอะไรครับโอ้ยต้องรู้แน่ๆอันนี้สีเหลืองๆคือชีสนั่นเอง อันที่3ปั้น นะครับให้เป็นแบนๆ คือเรามองเห็นนะครับสิ่งที่เหมือนจริงแล้วเราสามารถนำมาประยุกต์มาหรือมาดัดแปลงครับ อย่างสีเลือกใช้สีที่เหมือนจริงเห็นไหมครับ ขั้นตอนที่3เขาก็ปั้นนะครับเนื้อเห็นไหมครับเนื้อหรือหมูนะ5ปั้นผักแบนๆ6นะครับนำมาประกบ7ใส่อะไรเข้าไปใส่สีแดงนั่นคือ มะเขือเทศนั่นเอง นะครับ8ปั้น ขนมปังนะครับสีน้ำตาลปั้นอีกชิ้นหนึ่งเพื่อประกบบน9พอประกบเสร็จใส่เม็ดเห็นไหมครับเม็ดนั่นคือเห็นไหม ปั้นเล็กๆเล็กๆเอามาติดให้เหมือนจริงเป็นเมล็ดงานะครับ พอนะปั้นเสร็จโอ้โหเหมือนมากอะครับ นักเรียนสามารถนำไปลองปั้นได้นะครับอันนี้คือวันนี้เราจะได้เรียนเรื่องการปั้นผลไม้แบบจริงนะครับ สวยนะครับน่ากินด้วยแต่ห้ามกินนะครับดินน้ำมัน นี่อันนี้สวยสวยสวยมากเลย อันนี้เป็นวิธีการปั้นอะไรครับ ขนมนะครับ หรือส้มนั่นเองนะครับเปลือกนะครับข้างในของส้มเห็นไหม มีวิธีเลย เห็นไหมครับพวกเราดูตามวิธีเราสามารถเนี่ยปั้นตามได้นะครับเลือกสีส้มกับสีเหลืองอันเนี้ย มีเทคนิคการผสมสีเขาใช้สีเหลืองกับสีส้มเนี่ยผสมกันเห็นไหมครับเพราะว่าเหลืองที่อยู่ข้างในเห็นไหมพอผสมเสร็จใช้ดินน้ำมันเนี่ยสีขาวเนี่ยพันรอบนอก นะครับพอพันรอบนอกเสร็จเอามาประกบกันอย่างที่6เห็นไหมครับ มาประกบให้เป็น นะครับวงกลมนะครับ แล้วก็วางนะครับแล้วคราวนี้อย่างที่8ต่อกันไปอีกเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โอ้ยอย่างที่9 10หั่น ออกมาเป็นรูปนะครับขนมนะครับส้มนะครับ สวยงามนะครับอันนี้ครูกิจยังชอบเลยอยากจะไปปั้นมั่งเดี๋ยวไว้จะปั้นให้พวกเราดูนะครับ โอ้ ดูต่อ นี่อันนี้ก็เป็น รูปปั้นนะครับต่างๆของกินหรือผลไม้นะครับที่เราสามารถเนี่ยปั้นเล่นได้นะครับหรือสามารถปั้นเอาไปให้คุณพ่อคุณแม่ให้เพื่อนๆดูนะว่าเฮ้ยเราก็สามารถ ปั้นดินน้ำมันเป็นขนมเป็นผลไม้ได้นะครับ สวยงามนะครับ ครั้งที่แล้วเราก็ได้ทำแบบฝึกหัดไปแล้วนะครับ ครั้งนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อแบบฝึกหัดให้นักเรียนเนี่ยหยิบหนังสือนะครับเล่มเล็กทัศนศิลป์ขึ้นมาชั้นป.3 เห็นไหมครับ พอหยิบขึ้นมาแล้ว เปิดไปหน้าที่มาต่อกันจากครั้งที่แล้ว นี่ครั้งนี้จะเป็นหน้า 22 นะครับ หัวข้อที่ 4 ให้นักเรียนนะครับวาดภาพระบายสีวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในงานปั้นมา1ชนิด แล้วเติมครับเติมคำตอบนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหม ข้างบน ชื่อ วัสดุ ยกตัวอย่างเห็นไหมยกตัวอย่างภาพดินเหนียวเห็นไหม อย่างครูกิจจะปั้น แฮมเบอร์เกอร์ ชื่อวัสดุก็เป็นดินน้ำมันหรือดินเหนียวนะครับประโยชน์ที่ใช้ปั้นเราก็เขียนไปเลย ใช้ปั้นใช้นะครับสามารถนำเป็น ตกแต่งนะครับให้ดูสวยงามตกแต่งหรือ บ้านเอาไปตั้งประดับตั้งโชว์ได้นะครับ ให้คนพบเห็น ส่วน ข้อ 5 ใหญ่ข้างล่างเห็นไหมครับให้นักเรียนเลือกว่านักเรียนชอบอะไร ยกตัวอย่าง นักเรียนชอบอะไรมีอยู่ 3 อย่าง ชอบเดินทาง ชอบทดลอง ชอบอยู่บ้านนะครับ ก็แยกไปถ้าชอบเดินทางก็เฮ้ยสิ่งที่เราจะไปเจอเราจะไปปั้นสัตว์ป่าดีกว่า ปั้นยานพาหนะนะครับส่วนข้างล่างถ้าชอบอยู่บ้านเราก็เลือกปั้นอะไรครับสัตว์เลี้ยงนะครับปั้นอาหารนะครับถ้าชอบทดลอง ก็ปั้นอะไรครับสิ่งต่างๆในแบบที่ต้องการนะครับเหนือจินตนาการเลย อยากปั้นตัวอะไรก็ได้นะครับ ปั้นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงนะครับในโลกนี้ก็ได้เลยส่วนมากเด็กๆจะชอบกันนะครับ โอเค นะครับอย่าลืมทำนะครับ หยิบมาทำพร้อมผู้กิจหรือใครที่ทำแล้วก็มาทวนต่อได้นะครับ สามารถไปทำในกระดาษอื่นก็ได้ไปลองปั้นดู นะครับผลไม้รูปสัตว์หรือรูปตามบ้านนะครับทำจินตนาการนะครับ คราวนี้มาครับมาดูนะครับหัวข้อหนึ่งนะครับที่จะให้ทำต่อนะครับคือให้นักเรียน ทำ นะครับหรือเลือกชิ้นงานนะครับสิ่งที่ตนเองชอบมาสร้างสรรค์เป็นงานปั้นนะครับจากนั้นบันทึกนะครับการทำงานของนักเรียนนะครับลงในช่องว่างด้วยตนเองนะครับอีกหน้าหนึ่งเห็นไหมครับ เป็นรายบุคคลนะครับเพื่อประเมินนะครับ สิ่งที่อยากปั้นเขามีให้เลือกมาเลยเครื่องบินมังคุดหุ่นยนต์แมวนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ นี่เห็นไหม เมื่อนักเรียนปั้นเสร็จแล้วนะครับบันทึกการทำงานลงในช่องว่างอย่างที่หนึ่งสิ่งที่นักเรียนปั้นคือก็เขียนไปสิ่งที่เป็นงานปั้นนะครับสิ่งที่เป็นงานปั้นประเภทอะไรก็เขียนไปใช้วัสดุอุปกรณ์ยังไงโอ้ก็มีอยู่เราก็เขียนไปเลยนะครับ สิ่งที่นักเรียนชื่นชมในผลงานของนักเรียนคือแน่นอนพอทำแล้วก็ต้องเกิดอะไรครับ เกิดความภูมิใจก็ชื่นชมและก็ต้องมีสิ่งที่ควรปรับปรุงด้วยนะครับว่าเราผิดพลาดตรงไหนเราก็เขียนไป ส่วนข้างล่างเป็นครับให้นักเรียนเนี่ยติ๊กถูกนะครับ เขียนเครื่องหมายถูกเนี่ยลงในหน้านะครับช่องว่างนะครับหน้าคำตอบที่สรุปความรู้ได้ถูกต้อง นะครับ งานปั้นเป็นงานทัศนศิลป์3มิตินะอันแรกนะใช้วัสดุในการปั้นได้หลากหลาย เดี๋ยวพอเรามาอ่านที่2เราก็ต้องประมวลความคิดนะครับงานปั้นเป็นงานทัศนศิลป์ที่ใช้วัสดุอุปกรณ์เหมือนกัน นะครับเหมือนการวาดภาพระบายสี เราลองคิดแล้วเฮ้ย เราก็ติ๊กไป โอเคนะครับ วันนี้นะครับก็นะ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับนะครับการปั้นนะครับ ผลไม้รูปหรือรูปต่างๆนะครับ รูปของกินนะครับก็นักเรียนสามารถไปเลือกปั้นนะครับ ลองปั้นได้นะครับ หรือลองวาดก็ได้นะครับร่างก่อน แล้วก็ได้ทำแบบฝึกหัดแต่อย่าลืมกลับไปทำแบบฝึกหัดนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยก็จะมาทบทวนกับครูกิตใหม่นะเพราะใกล้สอบแล้วนะครับ ก็อยากให้นักเรียนเนี่ยดูแลตัวเองรักษาสุขภาพเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับ ครูกิตก็ขอลาไปก่อนพบกับครูกิตใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ